เคยมีบางช่วงเวลาหรือเปล่าที่นั่งคิดว่า ทำไมชีวิตมันถึงเหมือนติดหล่มอยู่ตรงนี้นะ รู้ทั้งรู้ว่ามีเรื่องสำคัญต้องทำ มีเป้าหมายที่อยากไปให้ถึง แต่พอเอาเข้าจริง ความตั้งใจที่เคยแน่วแน่กลับเหมือนถูกกลบหาย ไปในความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก เหมือนถูกคลื่นอะไรบางอย่างซัดวนอยู่กับที่ ไม่มีแรงพอจะฝ่าไปข้างหน้า ถ้าชีวิตเหมือนเรือที่แล่นอยู่กลางทะเล หัวใจของเราก็คงเป็นเหมือนหางเสือที่กำหนดทิศ แต่หลายครั้งลมแรงจากสี่ทิศแปดทาง ทั้งลมแห่งความอยากได้ ลมแห่งความโกรธ ลมแห่งความขี้เกียจ ลมแห่งความฟุ้งซ่าน และลมแห่งความลังเลสงสัย ต่างกรูกันเข้ามา ทำให้เรือของเราหมุนติ้วอยู่กับที่ หรือบางครั้งก็ล่องลอยไปผิดทางอย่างไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าจึงเปรียบเทียบสภาวะใจที่เป็นเหมือนหมอกหนาทึบนี้ ด้วยคำสั้นๆว่านิวรณ์หมายถึงเครื่องกั้น เครื่องถ่วง เครื่องบังใจไม่ให้ก้าวหน้า เครื่องบดบังปัญญาและพรากเราออกจากการเห็นความจริง ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง ไม่ขยัน หรือไม่ดีพอ แต่เพราะเรายังมีโคลนหนืดบางอย่างเกาะอยู่ที่ใจ ทำให้แม้จะพยายามเท่าไหร่ ก็เหมือนก้าวไม่พ้นวงวนเดิมๆสักที พระพุทธเจ้าจึงชี้ให้เราเห็นนิวรณ์ทั้งห้าอย่างชัดเจน ราวกับส่องตะเกียงในยามค่ำคืน เพื่อให้เราหยุดหลงทาง เพื่อให้รู้ว่าศัตรูตัวจริงที่ทำให้ชีวิตติดหล่มนั้น ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจของเราเอง เหมือนมีเชือกห้าเส้นที่มัดเราไว้แน่น บางเส้นพันที่ขา บางเส้นรัดที่มือ บางเส้นผูกที่คอ บางเส้นรัดที่อก บางเส้นล่ามที่ใจ ทำให้ทุกก้าวย่างเต็มไปด้วยความอึดอัด หนักอึ้ง และขาดอิสระ หากไม่เห็นเชือกเหล่านี้ เราก็จะดิ้นอยู่ในความเหนื่อยเปล่า แต่ถ้าเห็นและรู้จักมันอย่างแท้จริง การปลดปล่อยก็จะเริ่มต้นขึ้น เพราะการรู้จักนิวรณ์คือการเข้าใจว่าทำไมบางครั้งชีวิตจึงเหมือนหลงวนอยู่ในทางเดิม ทำไมความสุขที่แสวงหามากมายถึงไม่เคยเต็ม ทำไมถึงรู้สึกเหนื่อย ทั้งที่แทบไม่ได้ก้าวไปไหน เราจะเริ่มต้นจากเชือกเส้นแรก ที่พันธนาการใจเอาไว้อย่างแนบเนียนที่สุด 1. กามฉันทะ ความพอใจและเพลิดเพลินที่ทำให้ใจเราถูกล่ามไว้อย่างไม่รู้ตัว กามฉันทะ ชื่อเรียกอาจฟังดูไกลตัว แต่ถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆ มันคือความอยากในสิ่งที่ทำให้รู้สึกพอใจนั่นเอง ลองนึกถึงแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ ในช่วงเวลาหนึ่งแสงไฟดูสวยงาม อบอุ่น น่าดึงดูดจนมันไม่ลังเลเลยที่จะพุ่งเข้าไป ทั้งที่ไฟนั้นเองจะเผาร่างกายของมันในพริบตา ใจของเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เวลาที่กามฉันทะเข้าครอบงำ มันทำให้เรารู้สึกว่าต้องมี ต้องได้ ต้องสัมผัส ต้องเสพ ต้องเติม ต้องเอาให้เต็ม ต้องเอาให้ถึง ทั้งที่บางครั้งรู้อยู่เต็มอก ว่าสิ่งนั้นไม่มีทางทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงได้เลย กามฉันทะเป็นพลังที่ทำให้เราวิ่งตามความพอใจในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และแม้กระทั่งความคิดบางอย่างที่เสพติดอยู่ในหัว มันเหมือนลมหอมที่โชยมาตามทุ่งหญ้า ทำให้ใจเราลอยเคลิบเคลิ้มตามไปอย่างไม่รู้ตัว เมื่อใดที่กามฉันทะครอบงำใจ ความตั้งใจที่เคยแน่วแน่ก็จะอ่อนแรงลงทีละนิด เหมือนคนกำลังเดินขึ้นเขา แต่เจอร้านขนมหวานอยู่ริมทาง เลยหยุดพักเพลินอยู่ตรงนั้นนานเกินไป จนลืมไปว่าจุดหมายจริงๆอยู่ที่ยอดเขา ไม่ใช่ขนมที่อยู่ในมือ การติดอยู่ในกามฉันทะไม่ใช่แค่เรื่องของการเสพสุขแบบหยาบๆเท่านั้น บางทีมันแนบเนียน ลึกซึ้ง เหมือนน้ำผึ้งที่หอมหวานเกินกว่าจะต้านทาน เช่นความหลงไหลในความสวยงาม ความอยากได้ชื่อเสียง การแสวงหาความสมบูรณ์แบบในชีวิตแบบไม่มีที่สิ้นสุด มันไม่เคยพอ มันไม่เคยหยุด มันหลอกให้เราวิ่งตามภาพลวงตาใหม่ๆไปเรื่อยๆ เหมือนคนกระหายน้ำในทะเลทรายที่เห็นเงาน้ำลิบๆ แต่พอวิ่งไปถึงก็พบว่าเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น พระพุทธเจ้าจึงเตือนว่า กามฉันทะเป็นเครื่องบังใจที่ร้ายกาจ เพราะมันมาในรูปของความสุข มันทำให้เราเผลอเชื่อว่าถ้าได้สิ่งนั้นมาจะสุขจริงจะอิ่มจริง แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ยิ่งได้ก็ยิ่งหิว ยิ่งเติมก็ยิ่งพร่อง เหมือนเราพยายามตักน้ำใส่ตะกร้า ต่อให้ตักสักกี่ครั้ง น้ำก็ไม่มีวันเต็ม ในชีวิตจริง กามฉันทะแสดงตัวหลากหลายรูปแบบ บางครั้งมาในรูปของการติดมือถือจนละเลยสิ่งสำคัญ บางครั้งมาในรูปของการซื้อของไม่หยุด ทั้งที่ไม่ได้จำเป็น บางครั้งมาในรูปของการเสพสื่อบันเทิง จนลืมเวลาที่ควรใช้พัฒนาตัวเอง บางครั้งมาในรูปของความอยากให้คนรัก คนยกย่อง คนชื่นชมจนเกินพอดี ไม่มีใครผิดที่รู้สึกอยาก ไม่มีใครผิดที่มีความชอบ พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิใครที่มีความพอใจในโลกใบนี้ เพราะมันเป็นธรรมชาติของใจที่ยังไม่หลุดพ้น แต่พระองค์เตือนว่าถ้าเราไม่รู้ตัวเมื่อกามฉันทะเกิดขึ้น มันจะลากเราไปสู่เส้นทางที่หลงทาง ไม่รู้ตัว อยากพ้นเหนื่อยไหม อยากถึงฝั่งไหม อยากหยุดรู้สึกพร่องในใจไหม ทางเดียวคือต้องเริ่มมองเห็นกามฉันทะในใจตัวเองอย่างซื่อตรง ไม่ใช่การไปปราบมัน ไม่ใช่การไปกดมัน ไม่ใช่การไปตำหนิตัวเอง แต่คือการรู้อย่างอ่อนโยน ว่าตอนนี้ฉันกำลังเพลินอยู่กับอะไร ตอนนี้ใจฉันกำลังถูกความอยากลากไปทางไหน ตอนนี้ฉันกำลังสับสนว่าความสุขอยู่ตรงนั้นจริงๆหรือเปล่า การเห็นความจริงว่ามันคืออะไร คือก้าวแรกของการคลายออกจากมัน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องโทษตัวเอง แค่เปิดใจให้กว้าง มองดูมันเหมือนดูเมฆบนฟ้าที่ลอยมาแล้วก็ลอยไป ในบางวันเราอาจจะพบว่าความอยากนั้นแข็งแรงเหมือนคลื่นใหญ่ แต่ถ้าเรายืนดูมันอย่างรู้เท่าทัน คลื่นจะซัดมาแล้วก็ซัดไปเอง โดยไม่ต้องต้านไม่ต้องหนี ยิ่งเรารู้จักกามฉันทะ ดีเท่าไหร่ ใจก็จะยิ่งเบาขึ้นเท่านั้น เหมือนคนที่เคยหลงอยู่ในป่า ก็เริ่มเห็นทางเดินเล็กๆ ที่จะพาออกจากป่าได้ พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบว่า จิตที่พ้นจากกามฉันทะ เหมือนน้ำใสที่ปราศจากโคลนตม เห็นตื้นลึกของสายน้ำได้หมด เห็นสิ่งที่อยู่ก้นบึ้งของสนามชัดเจน ไม่มีอะไรหลอกตา ชีวิตที่พ้นจากกามฉันทะไม่ใช่ชีวิตที่แห้งแล้งน่าเบื่อ แต่กลับเป็นชีวิตที่สงบเบา โปร่งโล่ง อย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เป็นความสุขแบบไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในใจที่สะอาด ลองถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ในชีวิตเรา มีอะไรบ้างที่เรากำลังเพลินอยู่โดยไม่รู้ตัว มีอะไรบ้างที่เรากำลังวิ่งตาม เพราะหวังว่าจะได้ความสุขที่แท้จริง แต่จริงๆแล้วมันทำให้ใจยิ่งเหนื่อยล้า ถ้าเห็นได้สักนิด ก็เท่ากับเริ่มปลดเชือกเส้นแรกออกจากใจแล้ว เมื่อใจเริ่มเบาจากกามฉันทะ เราจะพบว่าเส้นทางชีวิตที่เคยอึดอัด เริ่มกว้างขึ้นนิดหนึ่ง ทางเดินเริ่มโล่งขึ้นนิดหนึ่ง และนั่นเองจะทำให้เรามีพลังพอที่จะเผชิญกับเชือกเส้นต่อไป ซึ่งคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเตือนไว้เช่นกัน ว่ามันคืออีกแรงเหนี่ยวที่ฉุดใจให้หลงทางไม่แพ้กัน 2. พยาบาท ความโกรธเคืองที่กัดกินใจอย่างเงียบๆ พยาบาท คำนี้แค่ได้ยินก็รู้สึกถึงแรงบีบคั้นในอกบางอย่าง คล้ายกับกลิ่นควันไฟไหม้ที่แสบจมูก ทั้งที่บางทีก็ไม่มีไฟอยู่ตรงหน้าเลยสักนิด พยาบาทคือความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจ ความคิดอยากทำร้าย ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือแม้แต่ด้วยความรู้สึกที่คุกรุ่นเงียบๆในใจ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะบางทีแค่มีคนพูดไม่เข้าหู เราก็เริ่มรู้สึกไม่ชอบใจขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว บางทีแค่เห็นใครได้ดีในขณะที่เรากำลังลำบาก ใจลึกๆก็มีความขุ่นขึ้นมาทีละนิด บางทีแค่เรื่องเล็กน้อยผิดคาดนิดเดียว ก็ทำให้เกิดแรงสะท้อนภายในเหมือนน้ำที่กระเพื่อมไม่หยุด ถ้าเปรียบชีวิตเป็นแก้วน้ำใส พยาบาทก็คือน้ำหมึกดำที่หยดลงไปเพียงหยดเดียว แต่ทำให้น้ำทั้งแก้วเปลี่ยนสีไปหมด ความโกรธแม้เพียงนิดเดียวก็สามารถกลืนกินความสงบ ความสุข ความเบิกบานทั้งหมดได้ในชั่วพริบตาเดียว พระพุทธเจ้าจึงเตือนว่า พยาบาทเป็นนิวรณ์อีกตัวหนึ่งที่บังใจอย่างน่ากลัว เพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้เราทำผิดพลาดด้วยความโกรธ แต่ยังทำให้ใจขุ่นมัว มองอะไรไม่ชัดเจน ตัดสินผิด คิดผิด พูดผิด ทำผิด และสุดท้ายพาตัวเองออกนอกเส้นทางแห่งสติอย่างไม่รู้ตัว น่าเศร้าที่พยาบาทมักเกิดจากความเข้าใจผิดด้วย เช่นความคาดหวังที่ไม่ได้รับการตอบสนอง ความรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบ หรือความไม่ยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของโลก แต่ถ้าลองพิจารณาอย่างสงบ จะเห็นว่าความโกรธไม่เคยแก้ไขอะไรได้จริงๆ มีแต่ทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลง และทำให้ตัวเราเองทุกข์ก่อนเสมอ เหมือนเรากำลังถือถ่านไฟร้อนๆไว้ในมือ ด้วยหวังว่าจะขว้างไปเผาคนอื่น แต่กว่าจะทันขว้างตัวเองก็ไหม้ไปก่อนแล้ว บางคนเก็บความโกรธไว้นานเป็นปี เป็น10 ปี บางคนแบกความไม่พอใจจนชีวิตหนักอึ้งไปหมด บางคนให้ความโกรธนำทางชีวิต จนหลงลืมว่าแท้จริงตัวเองต้องการแค่ความสงบเท่านั้นเอง ถ้าใจยังถูกพยาบาทครอบงำ ต่อให้มีทรัพย์สมบัติ ต่อให้ประสบความสำเร็จ ต่อให้มีคนรักรอบกาย ใจก็ไม่มีทางสงบได้เลย เพราะข้างในเต็มไปด้วยการเผาไหม้ที่ไม่สิ้นสุด พยาบาทจึงเป็นเหมือนน้ำกรดที่ค่อยๆกัดกินใจจากภายใน โดยที่เราคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่ควรเก็บไว้ เป็นเรื่องที่เรามีสิทธิ์โกรธ แต่แท้จริงแล้วมันทำร้ายเราก่อนคนอื่นเสมอ แล้วเราจะทำอย่างไรกับพยาบาทในใจ พระพุทธเจ้าสอนให้อดทนอดกลั้น ให้เจริญเมตตาให้อภัย ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายถูก แต่เพราะเราอยากปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ ให้อภัยไม่ใช่การยอมรับผิด ไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือการวางความโกรธลง เพื่อรักษาความสุขในใจของตัวเอง การเจริญเมตตาเหมือนการปลูกต้นไม้ในใจ รดน้ำด้วยความปรารถนาดี ส่องแสงแดดด้วยความเข้าใจ อบอุ่นด้วยการให้อภัย วันหนึ่งต้นไม้นั้นจะเติบโตจนกลายเป็นร่มเงาใหญ่ ที่แม้แต่ความโกรธเองก็ไม่อาจเติบโตได้ในที่นั้น ทุกครั้งที่ความโกรธเกิดขึ้น ลองไม่ผลีผลามตอบโต้ ลองหายใจเข้าลึกๆ เหมือนพาตัวเองออกมานั่งมองคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็ซัดกลับออกไป คลื่นของพยาบาทไม่เคยอยู่นานเลย ถ้าเราไม่กระโดดลงไปเล่นด้วย ในวันที่ใจเบาจากพยาบาท เราจะสัมผัสได้ถึงอิสระที่แท้จริง จะพบว่าการไม่ต้องแบกความโกรธนั้นช่างสบายเพียงใด เหมือนเดินทางไกลโดยไม่ต้องหอบหินก้อนหนักไว้บนหลังอีกต่อไป เมื่อก้าวพ้นจากกามฉันทะและพยาบาท ใจเราก็เบาขึ้นอีกนิด หนักแน่นขึ้นอีกนิด มีพื้นที่ให้ความสงบและปัญญางอกงามขึ้นมาอย่างเงียบๆ แต่เส้นทางยังไม่จบแค่นี้ ยังมีเชือกเส้นที่สามที่ร้อยรัดใจอยู่เงียบๆ มันไม่ได้รุนแรงเหมือนโกรธ มันไม่ได้หอมหวานเหมือนกามฉันทะ แต่มันซึมลึกเหนียวหนึบและแทรกซึมเข้าไปในชีวิตอย่างแนบเนียนที่สุด 3. ถีนมิทธะ ความง่วงเหงา เฉื่อยชา ซึมเศร้า ท้อแท้ ถีนมิทธะ ชื่ออาจไม่คุ้นหูนัก แต่ความรู้สึกของมัน ทุกคนล้วนคุ้นเคยดีเกินกว่าที่จะปฏิเสธ ถีนมิทธะคืออาการของใจที่ง่วงงุน เฉื่อยชาหม่นหมอง อ่อนแรง หมดกำลังจะเดินต่อ เหมือนคนที่พยายามเดินฝ่าในทะเลทรายยามร้อนจัด แล้วพอถึงจุดหนึ่งก็อยากทิ้งตัวลงนอน ไม่ไปไหนต่อแล้ว ปล่อยให้ร่างกายถูกกลืนหายไปในทะเลทรายกว้างใหญ่ เวลาที่ใจตกอยู่ในถีนมิทธะ ชีวิตจะเต็มไปด้วยเสียงกระซิบว่า พอแล้ว เหนื่อยแล้ว ไม่เอาแล้ว พรุ่งนี้ค่อยทำ มันเป็นการผ่อนคลายที่ไม่ใช่การพักฟื้น แต่เป็นการทิ้งตัวแบบหมดแรง มืดมัว และหมดหวังเงียบๆ ถีนมิทธะต่างจากการพักผ่อนที่แท้จริง พักผ่อนคือการชาร์จพลังเพื่อกลับมาใหม่ แต่ถีนมิทธะคือการปล่อยใจจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ โดยไม่มีความตั้งใจจะฟื้นตัวขึ้นมาอีก ถ้าเปรียบใจเป็นเรือกลางมหาสมุทร ถีนมิทธะก็คือเชือกหนักที่พันตัวเรือไว้กับก้นทะเล ต่อให้คลื่นลมดี ต่อให้มีเส้นทางที่งดงามรออยู่ข้างหน้า เรือก็ไม่มีวันไปถึงได้ เพราะมันจมอยู่ใต้ความหม่นหมองของตัวเอง พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ถีนมิทธะเป็นนิวรณ์ตัวหนึ่งที่บังใจ ทำให้จิตใจไม่เบิกบาน ไม่กระตือรือร้น ไม่สามารถเข้าถึงความดีงามหรือปัญญาได้ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าความขี้เกียจเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย เป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ความจริงคือถีนมิทธะสามารถทำลายชีวิตได้อย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องมีเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว มันทำให้ความฝันที่เคยมีถูกวางทิ้งไว้กลางทาง ทำให้คำมั่นสัญญาที่เคยตั้งไว้กับตัวเองกลายเป็นแค่เศษกระดาษ ทำให้ความตั้งใจดีๆ กลายเป็นเรื่องไกลตัวเหมือนดาวบนฟ้า ยิ่งปล่อยให้ถีนมิทธะกอดรัดใจนานเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งชาชินกับความเฉื่อยชา จนในที่สุด แม้แต่ความฝันเล็กๆ ก็ไม่กล้าเอื้อมมือไปคว้าอีกเลย แล้วเราจะทำอย่างไร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราฝืนใจจนเหน็ดเหนื่อย หรือบังคับตัวเองอย่างโหดร้าย แต่สอนให้รู้เท่าทันถีนมิทธะ ด้วยใจที่อ่อนโยนและหนักแน่น ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยหน่าย อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าตัวเองไร้ค่า อย่าเพิ่งโทษตัวเอง แต่ให้หยุดแล้วถามใจอย่างจริงใจว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไรจริงๆ ฉันเหนื่อยเพราะอะไร ฉันขาดแรงบันดาลใจเพราะอะไร บางครั้งการเหนื่อยอาจมาจากความคาดหวังที่สูงเกินไป บางครั้งอาจเป็นเพราะใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายชัดเจน บางครั้งอาจเป็นเพราะใจแบกเรื่องราวที่เกินกำลังเอาไว้จนล้าเกินกว่าจะก้าวต่อ การรู้ต้นตอคือก้าวแรกของการปลดพันธนาการจากถีนมิทธะ เมื่อเห็นเหตุที่แท้จริงได้ก็เริ่มเบาใจ แล้วค่อยๆเติมพลังให้ตัวเอง บางวันอาจเริ่มต้นแค่เพียงก้าวเล็กๆที่ทำได้ บางวันอาจเป็นเพียงการลุกขึ้นมาเก็บเตียง อ่านหนังสือสักหน้า เขียนเป้าหมายสั้นๆในกระดาษแผ่นเล็ก อย่าดูถูกพลังของก้าวเล็กๆ เพราะทุกการเดินทางยาวไกลที่สุดในโลก ล้วนเริ่มจากก้าวแรกเสมอ อีกทางหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือ การเจริญวิริยะหรือการฝึกความเพียรอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียรแบบหักโหม แต่เพียรแบบสายน้ำที่ไหลเรื่อยๆไม่หยุด เหมือนสายน้ำที่กัดเซาะหินแข็งให้ราบได้ในที่สุด เพราะมันไม่เคยหยุดไหล ในวันที่ถีนมิทธะโถมใส่ อย่าไปสู้มันด้วยกำลัง แต่ให้เฝ้ามองด้วยสติ เหมือนดูเมฆดำที่ลอยมาในฟ้า รู้ว่ามันอยู่ไม่นานแล้วมันก็จะผ่านไป ใจที่ตื่นรู้อยู่ได้ แม้ถีนมิทธะจะมาเยือน คือใจที่เริ่มตื่นขึ้นจากความง่วงหลับอันยาวนาน และเมื่อใจเริ่มฟื้นตัวจากความเฉื่อยชา ชีวิตจะเริ่มมีประกายแห่งความหวังอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เคยดูเหมือนตายสนิท ถูกน้ำฝนหยอดลงมาเบาๆ แล้ววันหนึ่งก็แตกยอดเล็กๆ ขึ้นมาเขียวสดในใจกลางความแห้งแล้ง ชีวิตที่ผ่านถีนมิทธะไปได้ จะไม่ใช่ชีวิตที่บ้าพลัง แต่เป็นชีวิตที่เคลื่อนไหวอย่างเบาใจ ชัดเจน และเต็มไปด้วยพลังเงียบๆจากภายใน เมื่อเบาจากกามฉันทะ คลายจากพยาบาท ฟื้นจากถีนมิทธะ ใจเราจะโปร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เบากว่าที่เคย อ่อนโยนกว่าที่เคย พร้อมสำหรับการเดินต่อไปบนเส้นทางที่งดงามยิ่งขึ้น แต่เส้นทางนี้ยังมีอุปสรรคเงียบๆรออยู่ข้างหน้าอีก ไม่ใช่ความอยาก ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความง่วงเหงา แต่เป็นความฟุ้งซ่าน เสียงเจ้ยแจ้วในหัวที่ไม่เคยหยุดเงียบ ทำให้ใจวุ่นวายไม่อยู่กับเนื้อกับตัว 4. อุทธัจจกุกกุจจะ ชื่อดูซับซ้อน แต่ความหมายของมันกลับใกล้ตัวเราทุกคนอย่างน่าแปลกใจ มันคืออาการของใจที่ฟุ้งซ่าน รำคาญ วุ่นวาย ไม่เป็นอันอยู่ คิดเรื่องนั้นที เรื่องนี้ที เหมือนลิงกระโดดไปมาในป่า ไม่ว่าจะพยายามนั่งนิ่งแค่ไหน ใจก็วิ่งไปเรื่อยๆ เหมือนถูกจับขังไว้ในห้อง แต่กลับวิ่งวุ่นไม่ยอมอยู่กับที่ เคยเป็นไหม เวลาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง แต่ใจกลับหนีไปคิดเรื่องอื่น ตั้งใจจะอ่านหนังสือ แต่ใจคิดถึงปัญหาที่ทำงาน ตั้งใจจะทำสมาธิ แต่ใจคิดถึงสิ่งที่ต้องซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต ตั้งใจจะพักผ่อน แต่ใจวกไปวนมาเรื่องที่เคยผิดพลาดเมื่อหลายปีก่อน เหมือนเรามี10 มือพยายามจับ10อย่างพร้อมกัน แต่สุดท้ายไม่มีสิ่งไหนจับได้จริง ไม่มีอะไรเสร็จ ไม่มีอะไรสมบูรณ์ มีแต่ความเหนื่อยล้าและความรู้สึกว่าชีวิตยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่จบสิ้น พระพุทธเจ้าจึงเตือนว่าอุทธัจจะกุกกุจจะเป็นนิวรณ์ที่บังใจอย่างแนบเนียน มันทำให้จิตไม่ตั้งมั่น ไม่สงบ ไม่สามารถรวมพลังไปสู่ความรู้แจ้งได้เลย ฟุ้งซ่านเหมือนหมอกจางที่ปกคลุมภูเขา ทำให้มองอะไรไม่ชัด เห็นอะไรก็พร่าเลือน และสุดท้ายก็หลงทางในความคิดของตัวเอง แย่ไปกว่านั้น บางครั้งอาการฟุ้งซ่านนี้ก็พันเกี่ยวกับความรู้สึกผิดในอดีต ทำให้ใจหนักไปด้วยความเศร้าและเสียดาย เหมือนนักเดินทางที่ไม่ยอมก้าวข้ามแม่น้ำ เพราะมัวแต่หันหลังไปมองสะพานที่พังไปแล้ว อุทธัจจะกุกกุจจะจึงไม่ใช่แค่การคิดฟุ้งธรรมดา แต่มันรวมทั้งความฟุ้งซ่านและความรำคาญใจที่ติดค้างในอดีต ถ้าใจยังติดอยู่กับอุทธัจจะกุกกุจจะ ชีวิตก็เหมือนเรือที่ลอยวนอยู่กลางทะเลหมอก ไปข้างหน้าก็ไม่ถึง หันกลับหลังก็ไม่ได้ มีแต่การวงเวียนอยู่กับความคิดที่ไม่มีวันจบ แล้วเราจะทำอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนให้ตั้งสติให้มั่นคง สติเหมือนสมอเรือที่หย่อนลงสู่ก้นทะเล ถึงแม้คลื่นลมจะพัดแรงแค่ไหน เรือก็ไม่ถูกซัดไปไกล ทุกครั้งที่ใจเริ่มฟุ้ง ให้หายใจเข้าลึกๆ เหมือนพาตัวเองกลับมาที่ปัจจุบัน ไม่ต้องไปตามล่าความคิด ไม่ต้องต่อว่าตัวเอง แค่รู้ว่าตอนนี้ใจหนีไปแล้ว แล้วค่อยๆพากลับมาเบาๆ เหมือนพ่อแม่ที่ตามหาลูกน้อยหลงทาง แล้วกุมมือกลับบ้านด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยการตีหรือตะคอก อีกหนึ่งเคล็ดลับคือการกำหนดรู้เนื้อรู้ตัวกับการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆ เช่นรู้สึกตัวเวลาหายใจ รู้สึกตัวเวลายกช้อนขึ้นปาก รู้สึกตัวเวลาวางเท้าลงพื้น การฝึกแบบนี้เหมือนค่อยๆถักทอใจให้แน่นขึ้นทุกวัน จากเส้นได้บางเบา กลายเป็นสายเชือกที่เหนียวแน่น ทำให้ใจไม่ถูกพายุแห่งความคิดฉุดลากได้ง่ายอีกต่อไป เมื่อใจเริ่มอยู่กับเนื้อกับตัว เราจะพบว่าความคิดไม่ใช่เจ้านายเราอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า เรามองเห็นแต่ไม่จำเป็นต้องเกาะเกี่ยว เราจะได้คืนชีวิตที่สงบ โปร่งเบา และเปี่ยมด้วยพลังเงียบๆจากภายใน และเมื่อเราก้าวข้ามความฟุ้งซ่านและความรำคาญใจได้ ใจจะเหมือนกระจกที่ใสสะอาด สะท้อนภาพของโลกอย่างตรงไปตรงมา ไม่แต่งเติม ไม่บิดเบือน พร้อมสำหรับการก้าวเข้าสู่ความรู้แจ้งอย่างแท้จริง แต่ก่อนที่เส้นทางจะเปิดโล่ง ยังมีนิวรณ์อีกตัวหนึ่งรออยู่ข้างหน้า นั่นคือความลังเลสงสัย ความไม่แน่ใจ ความไม่มั่นใจในตัวเอง ความไม่มั่นใจในหนทาง 5. วิจิกิจฉา ความลังเลที่เหมือนเชือกเส้นสุดท้ายรัดใจไว้ ทำให้แม้จะมีแผนที่อยู่ในมือ แต่ก็ไม่กล้าเดินต่อ วิจิกิจฉา ชื่ออาจฟังดูไกลตัว แต่ถ้าเอ่ยถึงความลังเล ไม่แน่ใจ ไม่กล้าตัดสินใจ เชื่อว่าทุกคนต้องพยักหน้าเข้าใจทันที วิจิกิจฉาคืออาการของใจที่คล้ายคนยืนอยู่ที่ทางแยก แล้วลังเลไม่รู้จะไปทางไหนดี จะก้าวก็ไม่กล้า จะถอยก็เสียดาย จะเดินต่อก็กลัวผิดพลาด จะเปลี่ยนทางก็ไม่แน่ใจ สุดท้ายยืนแข็งอยู่ตรงนั้น ปล่อยเวลาไหลผ่านไป เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากตื้นๆอยู่กลางลานทราย ไม่โตขึ้นไม่ตาย แต่ก็ไม่งอกงาม พระพุทธเจ้าตรัสว่า วิจิกิจฉาเป็นตัวบังใจที่สำคัญอย่างหนึ่ง เพราะมันตัดพลังแห่งศรัทธาในตัวเรา ทำให้ไม่กล้าก้าวหน้า ไม่กล้าเชื่อในหนทางที่ดีงาม ไม่กล้าแม้แต่จะลองทำความดีอย่างจริงจัง คนที่ถูกวิจิกิจฉาครอบงำ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากหลุดพ้นจากความทุกข์ แต่เพราะเขาไม่แน่ใจว่าเส้นทางที่เดินอยู่จะพาไปสู่จุดหมายได้จริงไหม เปรียบเหมือนนักเดินทางที่มีเข็มทิศอยู่ในมือ แต่พอลมแรงมาเข็มทิศสั่นไหว เจ้าตัวก็มองมันแล้วไม่แน่ใจอีกต่อไปว่าจะเชื่อมันดีไหม เลยเลือกที่จะนั่งลงริมทาง รอจนแน่ใจ ซึ่งบางครั้งก็รอทั้งชีวิต โดยไม่เคยได้เริ่มต้นก้าวแรกจริงๆ วิจิกิจฉาไม่ได้มาในรูปแบบใหญ่โตเสมอไป บางทีมันแฝงตัวมาในคำถามเล็กๆในใจ ฉันทำได้ไหม ทางนี้ดีจริงหรือ ถ้าทำแล้วล้มเหลวล่ะ เขาว่าทางอื่นดีกว่านะ คำถามเหล่านี้ดูเหมือนพินิจพิจารณาอย่างมีสติ แต่ถ้ามันไม่ได้พาเราไปสู่การลงมือทำจริงๆ กลับพาเราไปสู่การติดอยู่กับที่ ไม่กล้าเลือก ไม่กล้าลอง มันก็คือกับดักที่มัดใจเอาไว้แน่นหนา แล้วเราจะทำอย่างไรกับวิจิกิจฉา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราห้ามสงสัยแบบปิดตาเชื่อทุกอย่าง แต่สอนให้เราสงสัยอย่างมีสติ สงสัยแล้วค้นคว้า สงสัยแล้วลงมือพิสูจน์ สงสัยแล้วเรียนรู้จริง ไม่ใช่สงสัยแล้วติดอยู่ในความไม่แน่ใจอย่างเดียว การดับวิจิกิจฉาไม่ใช่เรื่องของการได้คำตอบครบถ้วนทุกอย่างก่อนจึงค่อยก้าวเดิน แต่เป็นการยอมรับว่าชีวิตไม่มีวันมีทุกคำตอบพร้อมหมด มีแต่การก้าวไปด้วยใจที่เปิดกว้าง พร้อมเรียนรู้ พร้อมแก้ไข พร้อมเติบโตระหว่างทาง เหมือนคนที่ออกเรือกลางมหาสมุทร เขาไม่จำเป็นต้องเห็นเกาะปลายทางด้วยตาเปล่าตั้งแต่ต้น แต่เขาเชื่อในทิศทางที่ถูกต้อง เชื่อในเข็มทิศ เชื่อในการฝึกฝน เชื่อในการสังเกตสัญญาณระหว่างทาง แล้วออกเดินทางด้วยความเชื่อมั่นผสมกับความตั้งใจจริง ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าเปรียบศรัทธาเหมือนมือที่จับคันธนูมั่นคง ปัญญาเหมือนสายธนูที่ตึงแน่น เพียรเหมือนลูกศรที่ส่งออกไป และความมั่นคงไม่หวั่นไหวคือดวงใจของนักรบแห่งแสงสว่าง ชีวิตที่มีศรัทธา มีปัญญา มีเพียร และมีใจมั่นคง แม้จะมีความไม่แน่ใจบ้าง แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันหยุดเราไว้กลางทาง ในที่สุด วิจิกิจฉาก็จะค่อยๆอ่อนแรงลง เหมือนเถาวัลย์ที่พันต้นไม้ถูกตัดทีละเส้นทีละเส้น จนต้นไม้สามารถเหยียดกิ่งก้านสู่ฟ้าอย่างเสรีได้อีกครั้ง เมื่อใจพ้นจากความลังเลสงสัย ทางข้างหน้าก็จะเปิดกว้างอย่างน่าอัศจรรย์ ใจที่มั่นคงจะเหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านหมอกหนา ทำให้เราเห็นเส้นทางชัดเจนขึ้นทุกที ทุกที และเมื่อใจคลายออกจากกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ และวิจิกิจฉา เมื่อใจไม่ถูกนิวรณ์เหล่านี้บังไว้อีก ก็เหมือนทะเลที่ไร้คลื่นลม เหมือนผืนน้ำที่เรียบสงบใสสะอาด พร้อมสะท้อนดวงจันทร์แห่งปัญญาได้อย่างแจ่มชัด นั่นแหละคือเหตุที่พระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องนิวรณ์5ด้วยความเมตตาอย่างยิ่ง เพราะหากไม่รู้ทันสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะมีความรู้มากเท่าไหร่ จะมีพรสวรรค์มากแค่ไหน ก็อาจใช้ชีวิตอย่างหลงทางไปเรื่อยๆไม่รู้จบ แต่ถ้าเรารู้เท่าทัน ใจเราจะเบาขึ้น แข็งแรงขึ้น สงบขึ้น และพร้อมจะเดินบนเส้นทางแห่งความตื่นรู้ ที่งดงามและยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เคยจินตนาการไว้ ลองหลับตาเงียบๆสักครู่ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงใจ ในตอนนี้ ใจของฉันกำลังถูกบังด้วยนิวรณ์ข้อไหนอยู่บ้างหรือเปล่า ฉันกำลังถูกกิเลสชนิดไหนครอบงำชีวิตแบบไม่รู้ตัว ฉันกำลังเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หรือกำลังย่ำเท้าอยู่กับที่ด้วยความลังเล ใจฉันกำลังโปร่งเบาเหมือนท้องฟ้าใส หรือกำลังขุ่นมัวเหมือนน้ำที่คนปลุกให้ขุ่น ตั้งคำถามแบบไม่ต้องรีบหาคำตอบ แค่เฝ้ามองใจอย่างอ่อนโยน เหมือนนั่งดูเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ไม่ด่วนตัดสิน ไม่ต้องโทษตัวเอง แค่รู้ แค่เห็น แค่ยอมรับ เพราะความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากการเห็นจริง แล้วใจจะคลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าเห็นว่าตัวเองกำลังติดอยู่กับกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ หรือวิจิกิจฉา นั่นไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นก้าวแรกที่งดงามที่สุดของการตื่นรู้ เพราะไม่มีใครข้ามแม่น้ำได้ โดยไม่รู้ว่าตัวเองยังยืนอยู่ฝั่งนี้ เพียงแค่กล้าตั้งคำถามกับตัวเองอย่างซื่อตรง เพียงแค่ยอมรับว่า ฉันยังมีสิ่งที่ต้องละต้องลด ก็เท่ากับว่าได้วางดอกไม้แห่งศรัทธาไว้ในใจตัวเอง ได้จุดแสงสว่างหนึ่งดวงไว้กลางทางที่มืดสลัว และเมื่อเราเริ่มเดินด้วยแสงเล็กๆนั้น แม้เส้นทางจะยาวไกลแค่ไหน ก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปเลย เพราะการตื่นรู้เริ่มได้ในทุกลมหายใจที่เราตั้งใจฟังเสียงหัวใจตัวเองจริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสติสมาธิ สาธุ